เธอที่นี่คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ที่นี่คนเยอะเพราะอะไรรู้ไหมพี่นุ้ยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็น
เพราะ
international
ถึงว่าคนไข้หลากหลายมากเลยพูดถึง international ภาษาเธอได้ไหมอะ
ใช่พญาไทนวมินทร์ ไม่อยากจะพูดมากนะพี่
มะม่วง
mango
เยลลี่
ปีโป้
มีด
อีโต้
เธอเก่งภาษาไป สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะพนักงาน
นี่
international ไหม
ไม่ต้อนรับใครเลยนะ ต้อนรับเราสี่สาห้าคนตรงนี้ <laughs> นี่คือมาหมดโรงพยาบาลเลยไหมฮะเนี่ยมะม่วง
วิวิวิ
ใช่ไหมเธอ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
พี่บุ๋มป่ะฮะเนี่ยพี่บุ๋ม
ไม่ได
วันนี้พี่บุ๋มมาทำอะไรคะ
้ มาตรวจสุขภาพ
อ๋อ
อ้าว
เพราะว่าบ้านพี่เนี่ยนะ อยู่แค่เนี่ยจากโรงพยาบาลเนี่ยเลยแยกแรกไปถึงเลย ที่นี่แบบว่า international นะคะ จะต้องแบบว่า speak English
ใช่ไหมฮะ มะม่วง
mango
เยลลี่
people
มีด
eto
ทำไมได้
เอามาก
นี่ไปไหนต่อฮะเนี่ย
พี่อะไปตรวจสุขภาพใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ยงดน้ำงดอาหาร
ค่ะ หกถึงแปดชั่วโมง
หกถึงแปดชั่วโมง ก็เลยไปไปกินข้าวกันไป
ฮะได้หรอ
เออ
แถวนี้คือถิ่นฉัน ฉันพาเธอกินเองไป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 
เราไม่เดินบนในโรงพยาบาลหรอ
งั้นเดี๋ยว
ฉันตรวจสุขภาพฉันจะวนหลายรอบแล้วพอแล้วพอพอไปไป
มะม่วงอ่ะโอเคมะม่วงอะไรฮะ
mango
แมงโก้
มาถึงร้านนี้ทาวทรีร้านก็จัดสวยมากคอนเซ็ปต์เขา
ใช่
ค่ะ
เนี่ยก็ทำ glass house แล้วก็แบบว่ามีต้นมงต้นไม้ที่มันถ่ายรูปสวยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
ฟิวชั่น
พี่เขาบอกว่าของกินน่ากินก็เลยหยิบอะไรได้ก็คว้าไว้ก่อน
อร่อย ไปรอกินข้าวก่อน เตรียมไว้ให้แล้วโทรมาสั่งไว้แล้วไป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 นี่
ได้พี่ไปฮะไปฮะ
มา
นี่
อู้ตายเหมือนเสก
แล้ว
พอ
พี่ทำไมมาไวเหลือเกิน
มันถ่ายทำรายการแกจะนั่งรอจริงๆหรอ ไม่ต้องพูดตรงขนาดนั้นอ๋อเหรอเหรอคะคืออันนี้คือปลาปลาทูพี่ก็เลยสั่งเป็นเมี่ยงแซลมอนให้แทน
พี่ไม่ ดีฮะ
จะได้หลากหลายหน่อยนึง
มาเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
มีเม็ดพริก
อ่ะอันนี้คือยังไงฮะ
น้ำแก้วใหญ่มาก
แก้วเดียวคือกิน
สตรอเบอรี่โซดา
กินสามคน
ลิ้นจี่บลู
ร้านนี้เนี่ยนะก็เปิดตั้งแต่วันจันทร์คือเอางี้เปิดทุกวันอ่ะนะตั้งแต่
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มกันเลยแหละ
อ๋อยาว
ดังนั้นหลังจากที่โรงพยาบาลดูแลคนไข้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมญาติๆก็ออกมา
ค่ะ
ทานข้าวทาน
ทานข้าวข้างนอกได้
อุ้ยน่ากินมะม่วงเขียวคืออะไรจ๊ะมะม่วงดิบๆเลยว้าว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 โอ้ย
อร่อย
เป็นไงอร่อยไหม
พี่ ไม่ผิดหวังจริงพี่บุ๋มกินแล้วเหมือนมีพลัง
นี่แค่ออเดิร์ฟค่ะลูก
ฮะ
นี่แค่ออเดิร์ฟเหรอเนี่ย
นี่แค่ออเดิร์ฟ
แค่ออเดิร์ฟ
นี่แค่ออเดิร์ฟ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปทานที่อื่นกันต่อต่อต่อไป
ได้ฮะ
ได้เลยค่ะ
ไปไป
วันนี้ตามแม่เขาไป
มามามาตามแม่มา
รู้เรื่อง
ไป
ลูก
สีเหลือง
โอเค
yellow อะไรมันจบไปแล้วอะ
หลังจากทานออเดิร์ฟไปแล้วนะคะ แม่ก็จะพาไปทาน main กันบ้าง
จริงๆแล้วอันนั้นน่าจะเป็นเมนแล้วเผาเลยตอนนี้ เพราะว่าอิ่มเหลือเกิน
ร้านนี้เป็นร้านดังจากขอนแก่น
อ่า
บ้านปลาจุ่มบ้านปลาจุ่มจะเป็นเมนูแบบ
อีสาน
อ่านิด
จุ่มจุ่ม
จิ้มจุ่มเงี้ยเหรอฮะอ่า
นึง จุ่มจุ่มอ่ะไปดูกันตามแม่มา ค่ะ
ปลาร้าปลาร้าปลาจุ่มจริงๆด้วยฮะพี่
แม่ แม่สั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อาย
อันนี้ไม่ใช่ตะเกียบ
อะไร
ไม้กลองฮะ
แรกแตกตึงแตกตึงแตกตึง
ไม่ใช่ ตะเกียบเออเล่นหมดแต่เล่นหมดแต่ที่นี่นี่นี่จุ่มจุ่มเฮียพงเฮีย
เอา ค่ะ
ให้ปลากระพงมาทั้งตัว
พง ใช่เอ้ยแต่ถ้ามาร้านอาหารอีสานแล้วไม่สั่งส้มตำก็อะไรอยู่เนาะน้องน้องน้อง
นี่
นี่ทีเดียวมาเลย
ส้มตำส้มตำที่แม่สั่งไว้อะมามา
โอ
ตำ
มามามา
้
ถาดปลาร้านอกครับผม
ตำถาด เด็กเสิร์ฟที่นี่คุ้นๆไหม
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
พี่โด่งสวัสดีฮะ
โอ้สวัสดีโอ้สวัสดีสวัสดีครับคุณนุ้ยเก็บ
พี่โด่งเอ เอฟ
สรุปร้านประจุมคือร้านของพี่โด่ง
มา ใช่ครับโด่งกับภรรยาทำร่วมกันครับ สูตรนี้เนี่ยคือเราได้สูตรปลาจุ่มมาจากภาคอีสานเลย ก็เลยอยากให้คนกรุงเทพเนี่ยได้ชิมรสชาติความเป็นอีสานคลาสสิกจริงๆ ปลาร้านี่นำเข้านะครับนำเข้ามาไกลมากครับ
จากไหนฮะ
แอล เอ
ลอสแองเจลิส
ร้อยเอ็ดนี่แหละครับผม
อุ้ยอันนี้เอาไว้ทำอะไรฮะเนี่ย
ส่งบขสมา เอาไว้จิ้มตาเพื่อนเวลาที่นั่งคุยกันแล้วไม่
ที่มัน
อ๋อได้เหรอฮะปลาจุ่ม
ถูกใจ
ไม่ได้
แล้วก็
น้ำคนละน้ำกันนี่ฮะ
มีแบบซุปแซบกับซุป original เขาเรียกว่าซุปอีแม่ครับผมมันมาจากคำว่าอีแม่เป็นคนคิดค้นอีแม่เป็นคนทำ
อีแม่ อ๋อก็เป็นซุปอีแม่
มันก็เลยเป็นซุปอีแบ
เป็นซุปอีแม่
ซุปอีแม่
ส่วนซุปนี้จะเรียกว่าซุปแซบแซบซุปตัวนี้จะเป็นแบบรสชาติเผ็ดร้อน
แล้วฝั่งเนี้ยคะ
เมนูนี้เมี่ยงปลากระพงทอดครับ เป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
เมนูไฮไลท์ที่คุณนุ้ยน่าจะลองชิมดูเออเมี่ยง
แล้วจะบอกว่านี่ที่นี่ใกล้กับพญาไทพญาไทอะไรนะ
อ่า
พญาไทนวมินทร์
พี่บุ๋ม
อยู่
เอาแม่ไปหาหมอก่อน
กินปลามันเป็นแบบเมนูสุขภาพด้วยนะฮะ
ใช่
คนที่แบบว่ากลัวเรื่องสุขภาพหรือไม่อาหารไม่ย่อยเนี่ย ทานปลากับผักน่าจะดี
ใช่ฮะ
ค่ะ
เลิศมากชอบทุกอย่างเลยในร้านนี้นะประทับใจเหลือเกินปลื้มปิ่มใจ
บรรยากาศดีเห็นไหม
ดีฮะตำปลาร้าก็แซ่บนัวแซ่บนัว
ก็รสชาติดี
ดีเลยนะ
ถูกปากคนไทยมาก
ยังไงวันนี้ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่โด่งค่ะขอบคุณ
ขอบคุณพี่โด่งฮะขอบคุณฮะ
เป็นอย่างไรบ้างคะชอบเมนูไหนบ้างตั้งแต่มาตั้งแต่ร้านแรกจนร้านสองเนี่ยลูก
อร่อยทุกร้านเลยอะค่ะคุณแม่
อร่อยทุกร้าน
ชอบเมนูไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบเนี่ยเฮียพงเนี่ยฮะแต่นุ้ยชอบน้ำนู้นน้ำ
อ่าเฮียพง
น้ำ
อ่า
แซ่บๆ
แซ่บ
น้ำแซ่บอนโนน
อันนี้
ไก่ก็ชอบน้ำแซ่บเนี้ยค่ะ
ชอบน้ำยังไม่พอค่ะดิฉันมีอีกหนึ่งร้านมานำเสนอ
ฮะไปฮะ
ไปไปค่ะ
หอมมากฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ตอนยอน
ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อน เราเอาจริงๆที่สามล้านแล้วเหรอวันหนึ่งอะ
อะไรล่ะ เอ้าเราต้องกินสามมื้อไหม แล้วที่สำคัญก็คือ อยากจะให้รู้ว่าเวลาคนไข้จากทั่วทั้งประเทศไทยมาที่โรงพยาบาลเนี่ยนะเขาก็มาได้ทุกภาค
ค่ะ
อ่า
อ่าเราก็เลยจะพามาทานอาหาร
ตอนย้
ร้านนี้
เหนือ
อนตาตอนย้อนตา
ตอนยอน
ร้านนี้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอาหารเหนือเนี่ยจะเป็นร้านอาหารทั่วไป
อืม
แต่ที่นี่เขาจะมีบางอย่างที่แบบหากินยากอ่ะต้องแบบ
หาทานที่อื่นไม่ได้
ใช่ต้องคนเหนือเท่านั้นถึงแบบจะรู้จักตัวนี้ ดังนั้นอย่ารอช้าเลย แม่สั่งมาแล้วค่ะ
อุ้ยตายแล้วเรายังไม่ทันตกใจเลยอะมาแล้ว
นี่ข้าวกันจิ้นเนี่ยเจ้า ข้าวกันจิ้นเนี่ยก็คือจะเป็นข้าวที่แบบผสมเลือด นี่อ่องปู คือเขาจะควักมันปูออกมา แล้วก็มาผัดกันอย่างงุ่นอย่างนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปตรงนี้ต่อไปเป็นอาหารฟิวชั่น
ใส่ลงไป ไหมฮะ ติดอยู่ตรงปลายนิ้วตรงนี้ได้ยังไงไม่รู้
แต่นี่เป็นอาหารฟิวชั่นสปาเกตตี้ไส้อั่วโรยไข่กุ้ง
เป็นการผสมผสานกันต้องชิมนะอย่างนี้
อันนี้ถือเป็นเป็นฟิวชั่นอีกอันหนึ่งคือข้าวซอยเนื้อ ribeye เมนูข้าวซอย
ปกติก็ก็จะเป็นข้าวซอยปกติ
ข้าวซอยก็ประมาณห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ข้าวซอยคนละอันกันฮะพี่บุ๋ม
คล้ายๆกัน ที่ร้านนี้เนี่ยนะคะ คือสวยทำเป็นแบบ glass house นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเข้ามาปุ๊บเขาจะมีน้ำอัญชันแจกฟรีด้วยนะ
อ๋อตายตายได้ความรู้สึกเหมือนอยู่ภาคเหนือจริงๆ อืม
ไง
นี่เป็นการกินข้าวเหนียวจิ้มกับอ่องปูครั้งแรกของนุ้ยแล้วก็ติดใจเลย
พี่บุ๋มพาเรามาเรียกได้ว่าครบทุกอย่างเลยนะตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาล happy อิ่มอร่อยมาตลอดเลยอ่ะ
โชคดีที่ได้เจอพี่บุ๋มที่โรงพยาบาลถ้างั้นเราไม่ได้ออกมาตระเวนแบบนี้
ใช่
ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนด้วย
โอ้
ต้อง
นะ
ขอบคุณพี่บุ๋มมากกว่าครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่บุ๋มด้วยนะคะขอบคุณ
ยินดียินดียินดี
มากครับ เป็นไปได้อยากจะให้อยู่สักแปดสิบ อี พี กับเราตรงนี้
แต่ว่าแน่นอนเลยนะคะพญาไทพาไปดูของเรายังไม่หมดค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปดูที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตทานอาหารเหนือก่อนเพราะว่านี่คือครั้งแรกที่แบบได้กินอาหารเหนือแบบจริงจังอ่ะ
ใช่
ขอพี่บุ๋มพูดแบบนางสาวไทยสักทีหนึ่ง
ขอขอบคุณสามร้านที่ผ่านมาที่ทำให้ดิฉันได้ทานอาหารอร่อยๆแบบนี้
อืม
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์กราบขอบพระคุณค่ะ
อื ม
ปกติ อำลาตำแหน่ง
เอาละตำแหน่ง
อำลารายการ
นิดหน่อย
อำลารายการ
อีกหน่อยนะจะมีการเรียกผู้ป่วยแบบสไตล์นางงามนะ
จริงไหมเนี่ยนางสาวกุ๊กไก่ความดันขึ้นค่ะ เนี่ยเหรอ เหรอฮะ